สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เจอ Khawnorkna ตอนเช้าๆค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่9โมงเช้าเลย8โมง45 Khawnorkna มาที่ทำงานมาเร็วหน่อยหนึ่งค่ะ พี่น้องก็ต้องยืนคอยนะ เนี่ยอยู่หน้า front หน้าลิฟต์เนี่ย เดี๋ยวก็จะขึ้นไปบ้านลูกค้าค่ะ แต่เร็วเกินเราไม่ขึ้นนะ เราต้องให้ถึงเวลานะพี่น้องก่อนจะเข้าไปในบ้านเขานะคะ ไปยืนที่ประตูได้ก็ประมาณ2นาทีหรือ3นาทีก่อนจะถึงเวลาค่ะพี่น้อง ก็เลยอยากมาทักทายตอนเช้าๆก่อนเลยนะ <laughs> Khawnorkna <laughs> เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกนะพี่น้องจะเล่าให้ฟังว่าเจออะไรมั่งนะคะ มาทำงานค่ะ <laughs> นั่งกินข้าวกับไก่ต้มค่ะพี่น้องค่ะ ไก่เป็ดนะ กลับจากทำงานค่ะ อยากกินไก่ต้มค่ะ ไก่เผ็ด ไก่เป็ด ที่เนเธอร์แลนด์มีนะคะ พี่น้องใครอยู่ คนไหนอยู่ที่เนเธอร์แลนด์นะ ไก่เป็ดนี้สามารถไปซื้อได้ตามตลาดนัดนะคะ แต่ฤดูหนาวไม่ทราบว่ามีหรือเปล่า แต่ช่วง summer แล้ว ฤดูอะไรอะฤดูใบไม้ผลิ summer ช่วงนี้ยังมีไก่เป็ดอร่อย อยากกินไก่เป็ด วันนี้ก็เลยต้มไก่เป็ดกินแต่กินข้าวแต่กับไก่เป็ดนี่แหละ อยากกินค่ะ รู้สึกว่าลูกค้านะเขาจะอ้อนเรานะที่ทำงานอะแบบอ้อนหรือว่าเรียกร้องความสนใจเราก็ไม่รู้นะ ร้องไห้อะร้องไห้แล้วเขาเศร้าแล้วเขาก็ คือว่าถ้าเขาส่งเสียงร้องเป็นร้องไห้เราก็ต้องเดินไปดูอะนะสัญชาตญาณคนอะแล้วตามจริงแล้วนะ เหมือนกับว่าเขาอ้อนนะคะตามจริงแล้วเขาไม่ทำนะ แต่รู้สึกว่าเขาสนิทกับเราเหมือนกับว่าเขาอ้อนเราอย่างนั้นเลยค่ะ พี่น้องขามันไม่ค่อยโอเคนะ แล้ว ยังไงอะที่นี่อะนะ เนี่ยลูกค้าคนก่อนเมื่อก่อนลูกค้าคนก่อนคนหนึ่งที่เขาเป็นโรคร้ายแล้ว2 เดือนก่อนที่จะเสียชีวิต2-3 เดือนนะนะ เขาเศร้า เขาร้องไห้นะบางครั้งอ่ะเขายังไม่อยากเสียชีวิตนะเขาอยากมีชีวิตอยู่อีก แล้วเขาก็ ไม่ให้เราเห็นนะแล้วเขาจะพูดทุกครั้งที่เราไปอาทิตย์ละครั้งอะนะไปช่วยเขาก็จะพูดว่าเขาสงสารเรามาเห็นที่เรามาเห็นเขาอะเศร้า เขาสงสารเรา คนที่นี่เขาไม่อยากให้เราอะ เศร้าไปกับเขาด้วยค่ะ เพราะว่าเราต้องมีชีวิตอยู่ต่อ นั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้คนนี้น่ะ เห็นไหมคนนั้นก็พูดอย่างนั้น แล้วคนนี้น่ะ เหมือนกับว่าเขาอ้อนเรานะ มันไม่โอเคอะอยู่ด้วยกันนานเกือบ5 ปีก็จริงแต่ เราคือว่าเราไม่ใช่นักจิตวิทยานะ เราไม่ได้ เรียน จิตวิทยามาไม่ใช่เรียนมนุษยศาสตร์ มนุษยศาสตร์ไหมนะ <laughs> มนุษยศาสตร์ เอกจิตวิทยามานะพูดถึงอะ่ะ แล้วที่นี่น่ะ พูดถึงที่เนเธอร์แลนด์นี่นะ มันมีคนมาช่วยทุกแผนก แม้แต่ นักจิตวิทยานะถ้าเขาไม่สบายใจอะไรอะ่ะ ไม่ว่าใครก็ตามอะ่ะ ไปหาหมอจิตวิทยานะ เขาก็มาคุยให้สบายใจขึ้น คุยให้สบายใจขึ้นจะอ้อนก็ได้นะ อ้อนคนที่เป็นหมอจิตวิทยานะ นักจิตวิทยานะ แต่เราอะ ไม่ได้เป็น นักจิตวิทยาไม่ได้เรียนจิตวิทยามาแล้วเราก็ ยังไงอะเราทำอีกแบบหนึ่งแล้ว ถ้าเขามีปัญหาอะไรอยากอ้อนหรือว่าอยากพูดอะไรอะเขาก็มีเกี่ยวกับนักจิตวิทยามาช่วยเขานะพี่น้องมันมาช่วยทุกอย่างอะ เราไม่ใช่ว่าปัดไปว่า เออ ไม่ต้องมาอ้อนไม่ต้องมา <laughs> ไม่ต้องมา เรียกร้องความสนใจฉันไม่ใช่อย่างนั้น แต่เราอะทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะว่าไม่ใช่แผนก การทำงานของเรา เราจะไปชี้แนะหรือจะไป โอบกอดหรือจะไป มันไม่ใช่ที่นี่นะคะ พี่น้องขาที่นี่เวลาใครทำงานแผนกอะไรหรือยังไงนะก็ทำสิ่งนั้นไป แล้วคนป่วยเขาก็รู้นะ คนป่วยอะเขาก็จะรู้ว่า เออ เขารู้หมดแหละที่เนเธอร์แลนด์นะว่ามีแผนกถ้าเราป่วยซึมเศร้าหรือว่าโน่นนี่ไม่สบายใจก็จะมีจิตนักจิตวิทยามาคุยด้วยแล้วทำให้สบายใจขึ้นไงคะ นั่นแหละค่ะแล้วนั่นแหละ รู้สึกว่ามันไม่โอเคนะคนนี้อะรู้สึกว่า ที่ผ่านมาประมาณเดือนกว่าๆ 2 เดือนน่ะหลังจากกลับมาจาก holiday อะรู้สึกว่าเขาอะอ้อนเราอะไม่รู้อ้อนหรือเปล่านะแล้วเขาจะร้องไห้ขึ้นมา แล้วเราก็เดินไปที่เขาแล้วเขาก็ร้อง <laughs> แล้วเช็ดน้ำตาอะไรอย่างเงี้ย ธรรมดา <laughs> อย่างที่บอกแหละเขาไม่ค่อยทำนะที่เนเธอร์แลนด์อ่ะ เพราะว่า เขาไม่อยากให้เราอ่ะเศร้ากับเขาอะไรอย่างเงี้ย พี่น้องแล้วทำให้เราตกใจด้วยอะนะ เรื่องอย่างนี้น่ะ มันสำคัญ <laughs> นั่นแหละก็อยากจะพูดว่าที่นี่เวลาใครทำงานอะไรแผนกอะไรก็ทำสิ่งนั้น ไม่ใช่นักจิตวิทยาเราก็ไปโน้มน้าวจิตใจหรือไปพูดให้เขาสบายใจอ่ะไม่ได้หรอก เพราะว่าเราไม่ได้เรียนมา <laughs> ไม่ได้เรียนนะ <laughs> มนุษยศาสตร์เอก จิตวิทยามาสักหน่อยอะไร <laughs> นะ มันก็ กึ่งกึ่งตลกแล้วกึ่งกึ่งที่ว่าเราไม่ชอบอ่ะถ้าทำอย่างนั้นอ่ะ ไม่ชอบอ่ะ <laughs> พี่น้องขา Khawnorkna ทานข้าวเสร็จแล้วก็จัดของไว้ให้น้องค่ะพี่น้องขาน้องเด็กนักเรียนนอก ที่เขามาเรียนที่นี่นะคะ พี่น้องขา Khawnorkna รู้จักเขาหลายปีแล้วค่ะ รู้จักตอนที่ไปเดินอยู่ใน center 7-8 ปีก่อนค่ะ เขามาเป็นเด็กนักเรียนนอกได้ทุนมาเรียนที่เอรัสมุสนี่เลยค่ะ พี่น้องค่ะ แล้วพอเรียนจบนะ ไม่กลับก็ไม่กลับประเทศไทยก็หางานที่นี่ทำก็เลยอยู่ที่นี่ เขา Khawnorkna เขาเลย ไปถามเขาว่าส่งข้อความถามว่าอยาก มีพริก กินไหม พี่ Khawnorkna น่ะพริกเยอะ พริกเยอะแล้วมันเยอะเกิน ก็บอกว่าโอ้ยตายแล้วเขาสนใจค่ะ มารอตเตอร์ดัมพอดีเลยวันนี้ ก็เลยเนี่ยพริก ล้างเรียบร้อย แล้วก็ที่ปลูกเองนั่นแหละ แล้วก็เด็ด อะไรออกเด็ดวิ่นมันออกก็ประมาณ2 กิโลแหละพี่น้อง เนี่ยเอาไปให้น้อง เดี๋ยวน้องเด็กนักเรียนนอกเขาจะมา เอาที่บ้านนี่แหละ ก็เลยโน่นนี่นั่น แล้วพริกอันนี้เขาพริกค่ะใส่ถุงเรียบร้อยที่ใส่ใน oven อ่ะ มันเยอะเกินด้วยค่ะ พริกเป็นพริกแห้งแล้วล้างเรียบร้อยแล้วใส่ oven แล้วมันกรอบ อันนี้ก็ให้น้องก็ไปเป็นพริกทอดพริกอะไรได้ค่ะ อันนี้ดอกเงี้ยวค่ะ พี่น้องค่ะดอกเงี้ยว เอาให้น้องก็ไปด้วย มาม่ากล่องหนึ่ง อันนี้พริกป่นค่ะพริกป่นให้น้องไปเผื่อน้องก็ไม่มีนะไม่ได้กลับเมืองไทยนะ แล้วก็ ลาบ ผงลาบน้ำตก แบ่งกันไปนะแล้วนี่พริกนี้ซื้อมา เมื่อก่อนซื้อมาแล้วทีนี้ให้เขาไปด้วยค่ะ มีพวกเส้นมงเส้นหมี่แบ่งไปให้น้องก็ทานค่ะพี่น้องขานี่แหละ เดี๋ยวจัดใส่ถุงให้เรียบร้อยน้องเด็กนักเรียนนอกเขาไม่ได้อยู่ที่รอตเตอร์ดัมนะ แต่วันนี้บังเอิญเขามาทำงานตรงนี้ก็เลยได้ บอกเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาที่บ้านแล้วก็มาเอา ก็อยากนี่เขาบอกสนใจพริกนี้แหละก็บอกพริกสดอ่ะ งามมากเลยกับพี่น้องดู งามเนาะ เด็ดก้านเรียบร้อยล้างเรียบร้อยไปใส่ช่องฟิตได้เลยเนี่ย ตั้งเขียวปนกันตั้งเขียวตั้งแดงค่ะ เดี๋ยวคอยนะคะ คอยดูว่าน้องเด็กนักเรียนนอก ไม่รู้ว่าเขาให้ถ่ายเขาหรือเปล่านะ คอยดูนะคะ พี่น้อง เตรียมของไว้ให้เขาแล้วค่ะ พริกค่ะ <laughs> ถุงใหญ่2 กิโลกว่าๆเนาะพี่น้องขาพริกนี้นะที่เขาขายที่เนเธอร์แลนด์คนไทยที่เขาปลูกขายนะบางคนก็ปลูกเยอะเขาก็ขายนะ กิโลละ15 ยูโรหรือ18 ยูโรนะพี่น้องบางคนก็ขาย18ก็15ก็มีเห็นใน Facebook อะนะแล้วทีนี้แต่ก็ไม่เด็ดวิ่นออกให้นะก็เด็ดมาจากต้นจากอะไรเรียบร้อยแล้วก็ขายเลย ไม่ใช่เด็ดวิ่นแล้วมาล้างสะอาดไม่นะ เนี่ยภูมิใจจังเลยที่ได้ให้น้องอะ เด็กๆอะนะก็เขาก็ประมาณ28ปีเหมือนลูกของ Khawnorkna นั่นแหละ เด็กอะนะกินเยอะนะเด็กไทยไหนก็ตำส้มตำโน่นนี่นั่นตำน้ำจิ้มนะพี่น้องเนาะ ได้ให้เขาดีใจมากเลยอะที่เขามารอตเตอร์ดัมวันนี้ ดีใจจังเลย
ลินถ่ายจริงเหรอ
เด็กนักเรียนมาแล้ว
น้องไม่อยากเข้ากล้อง
ไม่เป็นนักเรียนแล้ว <laughs> น้องไม่อยากเข้ากล้องยังไม่ได้เข้าเลย ไม่ต้องเข้า <laughs> ไม่เข้าค่ะลูก
โอเคครับเป็นไงไปเที่ยวมา
อร่อยไหมน้อง
อร่อยครับผม
กินอะไรอ่ะ
ต้มมาม่าครับตอนนี้จากพี่ลินขอบคุณมากๆเลย ใส่กุ้งด้วย
<laughs> เขากินมาม่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แต่ก็ไม่เข้ากล้องนะ ก็อายเด็กด้วยนะก็ไม่อยากเข้าหรอกค่ะ เด็กๆอะ <laughs> เดี๋ยวพี่จะใส่ของใส่ถุงให้แล้วนะ
โอเคครับ
ใส่ถุงนี่ พริกคั่วพริก คั่วคือว่าพริกที่ใส่ในโอเว่นนะ ดอกเงี้ยว มาม่า พริกสดตามจริงแล้วเด็ก เด็กก็มีเงินเดือนนะมากกว่า Khawnorkna ตั้งเยอะนะพี่น้อง ไม่ต้องให้หรอก แต่ให้อะอยากให้อะไม่เกี่ยวกับเงินเดือนที่เขาได้เยอะ ใช่ไหมล่ะ
อืม
จริงไหมล่ะ เด็กอะเงินเดือน
ของใจดีของพี่ลิน อืม
ก็สนุกนานๆก็จะมาเจอกันสักที บังเอิญวันนี้นะตามจริงพริกนี้ Khawnorkna ไม่รู้จะเอาไปไหนมันเยอะ ดีใจจังเลย ได้ให้เอาให้เขา
ขอบคุณมากครับ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะน้อง
ยังไม่รู้ว่ายี่ห้อไม่จำชื่อไม่ค่อยได้แต่แบบเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวมาให้รอบหน้าผมมาผมจะเอามาฝากโอเค
แม่บุญล้ำหรืออะไร
ไม่ใช่แม่บุญล้ำครับยี่ห้ออีกอันหนึ่ง
แล้วปลาร้าบองอ่ะ ได้ซื้อที่ไหนอ่ะ
อะไรผมไม่ได้กินแล้วครับไม่มี
ไม่มีแล้วไม่ทำเองอ่ะ
ปลาร้าอุ้ยทำยากนะปลาร้าเดี๋ยวฝรั่งข้างบ้านตกใจ
แจ้งตำรวจ
แจ้งตำรวจคนตายในบ้านเนี่ย
ตลกนะ
ค่าค่าหมกอะไรกันไปก็ว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องราว เลยไม่ทำ
น้องจะกลับแล้วเหรอ
ทำแล้วครับพี่ลิน
โอเค พี่น้องค่ะ น้องก็จะกลับแล้ว เดี๋ยว Khawnorkna ส่งน้องที่ประตูก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของ Khawnorkna Netherlands นี้นั้นด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ